สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำทรงตัวที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ท่ามกลางแรงซื้อจากทองกองทุน เอส พี ดี อาร์ ในเมื่อวานที่เขาซื้อทอง สองจุดสามสอง ตัน ปัจจุบันถือครองที่ หนึ่งพันหกสิบห้าจุดสามเก้า ตัน โดยภาพรวมตลาดยังมีความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากสงครามที่ยืดเยื้อระหว่างรัสเซียและยูเครน และภาวะเงินเฟ้อ รวมถึงราคาน้ำมันที่ยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดย ดับเบิลยู ที ไอ Future เช้านี้ปรับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรล สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจโดยทั่วไปของยุโรปมีการเจริญเติบโตได้ดี โดยตัวเลข Reverse จี ดี พี ออกมาดีขึ้นกว่าที่คาดไว้ โดยที่มีการขยายตัวที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายไตรมาส และเพิ่มขึ้น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี ด้านดัชนีดอลลาร์ปรับแข็งค่าขึ้น ซึ่งอยู่ในลักษณะการปรับขึ้นอย่างช้าๆ จากบริเวณ หนึ่งร้อยสองจุดสาม จุด มาที่ หนึ่งร้อยสองจุดหก จุด ในเช้านี้ ส่งผลให้ค่าเงินบาทยืนเหนือระดับ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ และเช้านี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าสี่ บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำในระยะสั้นเข้าสู่สภาวะทรงตัวที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวในกรอบ โดยมีแนวรับระยะสั้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญ กลยุทธ์ยังเป็นลักษณะรอดูความชัดเจนของทิศทาง สำหรับ Gold Comex และ Gold Rise Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ